สวัสดีครับผมกระโพดจาก The ห้าสิบห้ารีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ อ่า อี พี นี้คุยเล่นหลังเกม
คุยเล่นหลังเกม
ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อ่า
ครับ
ต้องบอกว่าเกมนี้ปล่อยข้าวโพดคุยแล้วกัน แมนยูไม่คุยแล้ว
เฮ้ย ครับผม
ยับเยินเหลือเกิน
โอ้
เออ
ครับ
ต้องบอกว่าแฟนแมนยูเซ็ง
อืม
ต้องบอกว่าอะไรนะ เล่นไม่เห็นใจแฟนบอลที่ดูตอนตีสองเลย
<laughs> แต่ก็มีปัญหาบาดเจ็บอ๋อในทีมเนาะ
เออ ใช่ ก็อาจจะมีปัญหาบาดเจ็บด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าก็ก็ถ้าถ้าพูดกันจริงๆอ่ะนิวคาสเซิลเองนักเตะก็ถือว่าเจ็บเยอะ แต่ว่ายังยังสามารถประคองทีมไปได้อ่ะเออในมุมมองผมนะ
ครับ ครับผม
อืม แต่แมนยูนี่คือเจ็บแล้ว
อืม
เจ็บแล้วไม่จำด้วย <laughs> เราเล่นเหมือนเดิมด้วย
ครับผม
อ่ะโอเค ไปว่าคู่นิวคาสเซิลกันก่อนดีกว่าครับนิวคาสเซิลบุกไปเยือนเบอร์ลี่เป็นไงบ้างข้าวโพด
อืม อ๋อก็ชนะไปเลยครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ อืม
สี่ประตูต่อหนึ่งโหนิวคาสเซิลฮอตจริงๆช่วงนี้
ครับ ใช่ใช่ ดุเลย
อ่าก็ไปแข่งกันที่ครับผมอ่าก็ที่เล่นที่เทิร์ฟมัวร์เนอะบุกไปชนะ สี่หนึ่งอ่าเกมนี้นิวคาสเซิลได้ประตูจากใครบ้างครับข้าวโพด
โอ้ก็มีคาร์ลัมวิลสันเลยครับผม
อือหือ
อ่ะก็การเปิดของกอร์ดอนมาก่อนแล้วเป็นอีซักที่
อ่า
ยิงเข้าไปเอ้ยที่ซ้ำเข้าไปอ่ะยังไงนะ โดนประตู
วิลสันวิลสันซ้ำเข้าไปอ่า
แล้วโดนอ่าแล้วแล้วก็ อ่าวิลสันก็ ยิงเข้าไปครับผม
ครับผม
อ่ะ แล้วก็ลูกตัวที่สองก็เป็นการเปิดของเมอร์ฟี่เหมือนกัน ครับ
อืม
ตามก็อือหือยิงสวยนะลูกนี้ครับผม
อือหือ
ครับ
ครับผม
อืมแล้วก็บรูโน่เนี่ยยิมาไรยิงลูกนี้ผมชอบมาก ครับผม
ครับ
ก็โดยการเปิดของกอร์ดอนครับผมแล้วก็
อืม อืม
ท้ายด้วยอีซัก ก็เป็น
อืม
เมอร์ฟี่ที่เป็นคนถวายพานเข้าไปเหมือนกันครับผม
ครับผม
ครับ
อืมก่อนที่เบอร์ลี่จะมาตีไข่แตกท้ายเกมจากโอเชนาทีแปดสิบหกเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ก็ต้องบอกครึ่งแรกนิวคาสเซิลนำสามศูนย์นะนาทีสิบเก้าสามสิบห้าแล้วก็สี่สิบ
ใช่ครับผม
อ่าต้องถามข้าวโพดก่อนครึ่งแรกเป็นยังไงมั่งสามพอพอนำสามศูนย์หมายถึงรูปเกมเป็นยังไงมั่งครับครึ่งแรกระหว่างนิวคาสเซิลกับเบอร์ลี่เจ้าบ้าน
แรกเนี่ยเขาเปิด แรกเราเหมือนกันนะเราก็เกือบโดนนะครับเหมือน
ครับ
การเช็คล้ำหน้าผิดนะครับอืมดีว่า
อืม
อืม ดูบัฟก้าก็ช่วยไว้นะครับ
ครับผม
อืมครับ
อ๋อ ก็คือดูบัฟก้าก็ช่วยเซฟได้ แต่ว่ารู้สึกเบอร์ลี่ก็มีจังหวะสวนกลับดีๆหลายครั้งเนาะแต่ว่าไม่ไม่คมเอง
อืม อืม ใช่ครับผม
อ่า ส่วนนิวคาสเซิลก็ต้องบอกว่าแดนหน้าก็ถึงถือว่าคมเหมือนเดิม ขึ้นไปปุ๊บเป็นประตูปั๊บ
คม ใช่ครับอือฮึ
อ่า
แล้วก็
ส่วนอีซักก็ยังฮอตต่อเนื่อง
คมขึ้นไป
ครับผม
ครับผม มั่นใจกับเมอร์ฟี่ด้วย
อืม
ครับ
อืม ส่วนอีซักก็ฮอตต่อเนื่องนะ ยิงติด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 กันเลย
ครับผม
จะเก็บอยู่ไหมเนี่ยซัมเมอร์เนี้ย อีซักกับบรูโน่กิมาไลส์เนี่ย
ก็อีซักเนี่ยเหมือนจะต่อสัญญาไปแล้วนะนะครับ
อ๋อ
อืม
โอ้ข่าวดีข่าวดี
โน่นี้ไม่แน่ใจนะครับอืม
ครับผม โอเคครับอ่ะไปว่ากันเรื่องของสถิติหลังเกม เป็นไงมั่งข้าวโพดเกมนี้
ลูกยิง เรายิงไปยี่สิบสามครั้งนะครับแต่เข้ากรอบ
อือหือ
สิบเอ็ดนะครับผ่อน
อืม
อ่า เบอร์ลี่นะก็เข้าไปให้ นะครับ
ครับผม
อืมครับ ดู
อืม
ส่งบอลเนี่ยสูสีมากเลย
กัน
แล้วก็
เออ
ส่งบอลนี้ก็สูสีนะ ก็
เออ
เปอร์เซ็นต์นี่ <laughs> โอ้โหใกล้เคียง
แต่ว่าแต่ว่าใกล้ใกล้เคียงกันเนาะคือนิวคาสเซิลครองบอล
ครับ
ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เบอร์ลี่ สี่สิบหก แต่การ
ใช่
ส่งบอลนิวคาสเซิล สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เบอร์ลี่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ครั้ง ถือว่าใกล้เคียงมาก
ใช่ อืม
อืม โอ้ฟาวก็ฟาวเท่ากันด้วย แปดครั้งเท่ากัน
ใกล้เคียง อ่ะไป
เออใบเหลืองก็เท่ากัน สองใบ
ครับเอาแต่เตะมุม
โอ้เกมนี้ เออ
เตะมุมนี่สิบเอ็ดครั้งนี่โอ้โหเอาเรื่องนะ
อืม
ครับ
ครับนิวคาสเซิลได้ไป สิบเอ็ด เบอร์ลี่ได้มาสี่ล้ำหน้าเกมนี้ไม่มีออฟไซด์เลยโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
อ่ะอ่ะใช่ครับผม
เออ
ครับ
แปลว่าเป็นเกมต่อบอลที่แบบชนิดที่เรียกว่าไม่ไม่มีแทงให้วิ่งทะลุเลยนะเนี่ย ไม่มีล้ำหน้าเลย อืม
ครับ
ก็ดูจากสถิติก็ต้องถือว่านิวคาสเซิลก็ก็เหนือกว่าทุกด้านเนาะแต่ก็ถือว่าเกมเขาเรียกอะไรใกล้เคียงแต่จังหวะสุดท้ายนิวคาสเซิลน่าจะคมกว่า
ใช่ ใช่คมกว่าจริง
อืมเพราะดูจากจังหวะเข้ากรอบโอ้โหยิงยี่สิบสามเข้ากรอบถึงสิบเอ็ดอ่ะเบอร์ลี่นี่ยิงไปสิบเจ็ดเข้ากรอบแค่ห้าครั้งเอง
ครับผม
เออเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่นิวคาสเซิลนี่เข้ากรอบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะใช่ไหม
อืมใช่เลย
อืม อ่า เกมนี้เขาโพดให้คะแนนยังไงมั่งครับผมอ่าเริ่มที่ผู้จัดการทีมก่อน
อ่ะผู้จัดการทีมเอาไปเลยเก้าเลย ครับผม
นี่ เกมนี้บุกไปชนะ
อืม
สี่หนึ่ง แอนดี้ฮาวเอาไปเลยเก้าคะแนนเต็มสิบนะครับ
ใช่ อืม
อ่า ไปไล่กันที่ผู้เล่นเกมนี้กันบ้างของนิวคาสเซิลอ่ะผู้รักษาประตูครับ
ครับ อ่ะ อ่ะผู้รักษาประตูเป็นมาร์ตินดูบัฟก้าครับผมก็ให้ไปเจ็ด
ครับผม
นะครับ
อ่า กลาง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 อ่าแผงกองหลังสี่คน
แข็ง แข็ง โอ้โหมีอ่าลิฟาเมนโตครับมี
อืม
เบิร์นนะครับมีคราฟแล้วก็ฮอลผมให้เจ็ดหมดเลย
อืม
นะครับถือว่าแผงเอา
อืม
ใช้ได้ นะครับ
อ่า ครับผมอ่ะต้องถามถามข้าวโพดว่าเกมนี้ฟาเบงแชร์ไปไหนเอ่ย
ฟาเบียนแชร์นี่เจ็บนะครับผม
อืม
อืมแต่ก็ต้อง
แล้วคลาฟลงมายืนคู่กับเบิร์นเป็นไงบ้างครับเกมนี้
อุ้ยใช้ได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าแบบ
อืม
เกมใหญ่ๆมันเดินยังไงนะครับผม
อืม
อืม
ครับผม อ่า โอเค อ่ะ แผงมิดฟิลด์สามคนครับเกมนี้บรูโน่ลองสตาฟเมอร์ฟี่เป็นไงมั่ง
ครับแผง ก็ โอ้โหบรูโน่เนี่ยสุดยอดดีกว่าก็ยิงด้วยนะครับลองสตาฟก็ยิงนะครับแต่เมอร์ฟี่เนี่ยแอสซิสต์
อืม อืม อืม
สามครั้ง นะครับที่เป็นประตูเลย
โอ้โห
ครับผมเลยให้กะ
อ่า ครับ
เกมนี้
นี่เก้าคะแนนก็คือเท่าเอ็ดดี้ฮาวเลยนะ
ครับ
เป็น man of the match คู่
ใช่ใช่ครับผม ครับ
เออ อ่าก็ man of the match ในสนามนั่นแหละก็คือเป็นเมอร์ฟี่เนาะอืม
ก็ ได้ ส่วนแผงกองหน้าเนี่ย
อือฮึ
เป็นอีซัก วิลสันนี่ก็โอ้โหใช้ได้นะ ครับผม
ครับ
อืม
อืม
เหมือนมี
แล้วก็มีกอร์ดอน อืม
กองหน้าเป็นสองแล้วก็มีกอร์ดอนห้อยอยู่ นะครับ
อืม
ครับ
จริงๆ ผมว่าเกมนี้นิวคาสเซิลเล่นเหมือนบรูโน่กับลองสตาร์เป็นมิดฟิลด์คู่กลางมาแล้วกอร์ดอนกับเมอร์ฟี่เป็นปีกอะว่าง่ายแล้วอีซักกับวิลสันเป็นหน้าเป้าคู่กัน
ครับอืม เหมือน
ใช่ไหมอืม
เป็นหน้าสี่บางทีก็หน้าสี่เลยนะเข้าไปแบบ โอ้ย
อืม ใช่
ครับอืม บางทีโต้กลับก็เป็นหน้าสองเลย
ครับผม อ่า
อืม
อืมอืม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเกมนี้แดนหน้าเขาโพดให้เท่ากันหมดเลยแปดคะแนน เรียกว่าไม่มีใครโดดเด่นกว่าใคร ก็คือมีเมอร์ฟี่คนเดียวที่เด่นสุดเนาะ
ครับครับเกมนี้ต้องให้เขา ครับ
ครับผมอ่ะส่วนตัวตัวสำรองที่น่าสนใจมีโจลิงตัน
แต่ ครับ
ลิชชี่ บาร์นส์ อัลเมรอน แล้วก็แอนเดอร์สันลงมา อันนี้ก็ถือว่ายังไม่โดดเด่นนะ ก็เป็นหกคะแนนหมด
แต่ก็มีโจลิงตันที่ลงมาก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
อ่า
ไม่ได้แบบ
อ่าเนี่ยแหละกำลัง
ใช่
ครับผม
ครับอืม
กำลังจะถามข้าวโพดเลยท้ายฤดูกาลละเห็นรายชื่อสำรองมีโจลิงตันกับอัลไมรอนกลับมาละเออคิดว่าสภาพทีมจะดีขึ้นไหมครับ
ใช่ ครับ
หลังจากนี้
ดีขึ้นแน่นอนครับเพราะเพราะสองคน
อืม
เหมือนต้นฤดูกาลนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆครับ อืม
อืม
ในแชมเปี้ยนลีก
อ่าสมมุติ
ครับ
ครับผม สมมุติโจลิงตันกลับมามิดฟิลด์ตอนนี้ใครจะหลุดเนี่ยบรูโน่ลองสตาฟ
เอ่อ น่าจะเป็น ลองสตาฟนะครับอืม
อืม นั่นดิ เอ็ดดี้ฮาวคงไม่พักบูโน่หรอกมั้ง <laughs> พักบูโน่นี่ใจถึงมากเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ แต่ก็
อืม
สองคนเนี้ยสลับเล่นก็ได้ครับบรูโน่กับโจลิงตันครับ
ครับผม
อืม
อืม ก็นิวคาสเซิลก็ต้องอะไรนะ เรียกว่าจะได้มิดฟิลด์บราซิลกลับมายืนคู่กันตรงกลางแล้วบรูโน่กับโจลิงตัน
คู่ในฝัน
อืม
<laughs> ครับ
แต่คู่ในฝัน เออ นะครับ โอเค Man of the Match เอาไปเลย เมอร์ฟี่
เมอร์ฟี่ ครับผม
อืม อย่างที่เขาโพดบอก โดดเด่นจริงๆ นะครับ แอสซิสต์ สาม แอสซิสต์เลยเนาะเกมนี้
ต้องให้ครับ อืม
ต้องให้ ต้องให้
ครับ
อ่าโอเค แมนยู
เป็นไงครับเป็นไง
เอาแบบสรุปสั้นๆเลย ไปเยือนพาเลซเมื่อคืนที่ผ่านมา สี่ศูนย์
ครับ อ่าฮะ
โอ้ ยับอีกแล้ว อีริกเทนฮาก
ครับ
เกมนี้ต้องบอกว่า
อืม
ไม่รู้ดิ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า นักเตะเล่นไล่โค้ชหรือเปล่า อันนี้ผม ผมเริ่มสงสัยแล้วนะ ดูจากเกมเมื่อคืนน่ะ อืม
ตั้งกองหลังก็นี่
คือคือคือก่อนหน้านี้ผม ผมก็ อะไรนะครับ
กอง เหมือนกองหลังก็เนาะเจ็บไปเจอ ก็ยัง
อ่าใช่ใช่
ลงมา ครับ
อืม
อืม
ด้วยความที่ก่อนเกมก็อย่างว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ถือว่าเป็นความหวังในแดนหลังของเรา เจ็บไปสามสัปดาห์อีก
ครับ
จบ <laughs> จบเพจพรีเมียร์ลีกหมดเลย แฮร์รี่แม็กไกวร์เจ็บยาว
ครับ
แต่ก็ ก็โชคดีว่าได้จอห์นนี่อีแวนกลับมา
อืม
เออ
ครับ
จอห์นนี่อีแวนกลับมาคู่กับคาเซมิโร่ ซึ่ง ซึ่งช้าทั้งคู่อ่ะ ช้าทั้งคู่ก็เรียบร้อยอ่ะ อย่าง เออ คริสตัลพาเลซแดนหน้าเขาเร็วอยู่แล้วอะ โอลิเซ่ มาเตต้า เอ แล้วก็ใครคนนั้น เอเซ่อะ เออสามคนน่ะ
เต้ครับ ตัวนี้
เออ
ยังไง
ต้องบอกว่า เออ
ครับ
นั่นดิ คือ คือผมดูเมื่อคืนน่ะ ผมรู้สึก ไม่รู้นะ อันนี้รู้สึกอย่างหนึ่งนะ ตั้งแต่ดูแมนยูฤดูกาลนี้มา ผมรู้สึกว่าเหมือนนักเตะไม่มีใจเล่นให้เทนฮาก อันนี้ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เท่า เท่าที่ดูอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเหมือนแบบ พอโดนลูกแรกแล้วเหมือน เขาเรียกอะไรอะ เหมือนปล่อยจอยอ่ะ คือแบบไม่เอาแล้วอ่ะ
โอ้ย
เออประมาณ
โอ้
อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เออ เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะ พื้นที่แชมเปี้ยนลีก แมนยูก็ไม่ได้ไปแน่ๆละ คือ คือตอนนี้ก็คือลุ้นยูโรปาลีกกับนิวคาสเซิลถูกไหม อ่า รวมถึงมีเชลซี มีอะไรเบียดขึ้นมาอีก มีสเปอร์อีก
ครับ
อืม เหมือนนักเตะแมนยูเหมือนกับแบบ ไม่รู้ว่าเหมือน เหมือนฤดูกาลนี้จบแล้วอะ คือเล่นแบบให้มันจบๆไปอะ เออ ในมุมมองผมนะ
อืม ครับ
ผมก็เลยไม่รู้ว่าแรงกระตุ้นหรือแรงกระหายอะไรต่างๆอะ หรือว่ามันมีอะไรเบื้องหลังมากกว่านั้น
อืม
อืม
ครับ
หรือด้วยแท็กติกของเทนฮากด้วย เออ เราจัดลงมาปุ๊บ
อืม
แล้วปรากฏว่าทีมก็เละไปหมดเลย อ่า อาจจะด้วยความที่กองหลังเซนเตอร์อาชีพเหลืออีแวน ซึ่งอีแวนผมว่าก็ยัง
ใช่
ยังไม่ฟิต
ไม่ไป
อืมยังไม่ฟิตด้วย แล้วเมื่อคืนข่าวร้ายก็อย่างอย่างที่ผมบอกไปบรูโน่ ฟ r นันเดส ใส่เฝือกตั้งแต่ประมาณคืนวันศุกร์หรือเสาร์ที่เป็นข่าวมาสรุปก็ไม่ได้ลงจริงๆอ่าก็เป็นเมสันเมาส์ลงมาซึ่งเมสันเมาส์ลงมาก็ก็ไม่ได้มีพลังงานในการเล่นที่แบบจะสามารถพาแดนกลางแมนยูขึ้นไปทำประตูได้อะว่าง่าย
อืม อืม ครับผม
อืม สี่ลูกครับพาเลซ เกมนี้ต้องบอกว่าคนที่นักเตะที่แมนยูอยากซื้อเหลือเกินโอลิเซ่ยิงให้เซอร์จิมดูซะเลยสองลูก
ครับผม
สิบสองกับหกสิบแปดอืม ต้องบอกลูกแรกนาทีสิบสองนี่ต้องบอกโอ้โหโอลิเซ่สับซาคาเซมิโร่กับเอริกเซนหัวคว่ำคู่อ่ะ
อืมตรงนั้นนะครับ
หลุดคู่เลย
อืม
อืม แล้วซึ่งซึ่งจังหวะเนี้ยนาทีที่สิบสองอ่ะผมก็งงเหมือนกันคือโอลิเซ่จี้มาแทนที่จอห์นนี่อีแวนหรือดาโลจะวิ่งเข้าอ่ะกับถอยอ่ะคือถอยถอยถอยออกไปเรื่อยๆเลยถอยเหมือนถอยให้เขายิงอ่ะ
อืม
พอพอโอลิเซ่ถึงหน้ากรอบเขตโทษมันก็ระยะสังหารอยู่แล้วแล้วอีแวนเหมือนเพิ่งมาแบบเฮ้ย โล่งเลยนี่หว่า <laughs> ไม่มีใครเข้าเลยเอออีแวนเลยจะวิ่งเข้ามาซึ่งซึ่งมันช้าไปแล้วอ่ะโอลิเซ่เขาก็ยิงยิงดีด้วยนะครับเข้าเข้ามุมพอดี อืมหลวงพี่โอก็บอกว่าอ้าวมาอีกแล้วลูกเลียด <laughs> ลูกเลียดเข้ามุมหลวงพี่โอบอกพุ่งไม่เคยถึงสักลูกเลย
ครับ นะฮะ
อืม ลูกที่สองก็ต้องบอกว่าลูกนี้มาเตต้ายิงดีจริงๆก็คือยิงยิงยัดเสาแรกเข้าไปเลย
มาก
อ่าส่วนลูกลูกที่สามมิเชลนาทีห้าสิบแปดก็เป็นจังหวะซ้ำเข้าไปมั้งเออสามศูนย์ลูกสุดท้ายโอลิเซ่นาทีหกสิบแปดก็ต้องบอกคาเซมิโร่พลาดไปโดนปั๊มตรงประมาณแบบแถวๆมุมธง
อ่า
อ่าโดนปั๊มปุ๊บแล้วก็โดนหักเข้ามาคือเกมนี้โอ้โหคาเซมิโร่รับเต็มๆอ่ะผมว่าที่เสียประตูเกือบทุกลูกอ่ะ
เออ ครับ
อืม ก็ก็ถามว่าอ่าในมุมนึงก็เห็นใจเพราะคาเซมิโร่ก็ไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพ
ใช่ ครับ
เออแต่อีกมุมนึงผมก็ก็ไม่รู้สิก็มองว่าแบบจริงๆ เทนฮากน่าจะควรใช้อัมราบัตลงมาแทนอีริกเซนมากกว่าในเมื่อรู้ว่าคาเซมิโร่เป็นไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพอยู่แล้วอะ
อืม ใช่ ครับ
อืมควรมีมิดฟิลด์ตัวตัดเกมอีกคนนึงลงมาซ้อนคาเซมิโร่ในมุมมองผมนะ
ครับ
พอเป็นอีริกเซนคู่ไมนูซึ่งอีริกเซนก็แน่นอนเขาเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับอยู่แล้วอะจริงๆเขาเป็น playmaker ด้วยซ้ำอะอืม คอบบี้ไมนูเองก็ไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติเป็นเหมือนแบบมิดฟิลด์แบบเขาเรียกมันเป็นเป็นมิดฟิลด์เขาเรียกว่ามิดฟิลด์ตัวกลางธรรมดาเนอะไม่ใช่ทั้ง defense ไม่ใช่ทั้ง attack อะเออ เหมือนเป็นตัวเชื่อมเชื่อมบอลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม เพราะฉะนั้นมันก็กระจุยอยู่แล้วครับแดนกลางเป็นเรื่องปกติ
ครับอ่ะ
สถิติหลังเกม
ครับ
ข้าวโพดดูสิ
<laughs> โอ้โห
พาเลซซัดไปสิบแปดแมนยูยิงไปเจ็ดแล้วดูเข้ากรอบพาเลซสิบครั้งเป็นสี่ประตู
ไม่รู้สด
เออ โอนาน่าก็บอกช่วยเซฟไปแล้วหกลูก ไม่ไหวแล้ว แมนยูเจ็ดครั้งนี่เขากรอบสอง จำได้เลยลูกหนึ่งเป็นแอนโทนีปั่นซ้าย ยิงด้วยซ้ายแต่ก็เบามากเลย แต่จริงๆเกมนี้ก็ต้องบอกว่าแมนยูก็ก็มีโอกาสก็คือเข้าส่งบอลเข้าไปตรงตะข่ายตรงเอ้ตรงตะข่ายได้สองครั้ง
อืม
ลูกแรกก็เป็นจังหวะที่แบบบอลเหมือนลอยโด่งแล้วฮอยลุนไปกระแทกทางด้านของดีนเฮนเดอร์สันอ่าแล้วบอลมันก็เข้าประตูไปนะกรรมการก็เป่าฟาวล์
ครับ อืม อืม
อ่าส่วนอีกลูกหนึ่งคาเซมิโร่มงมงจังหวะแรกรู้สึกจะชนเสามั้งแล้วก็ซ้ำเข้าไป แต่ปรากฏว่า
ครับ
วี เอ อาร์ ยึดเพราะว่าล้ำหน้า
ใช่
เออก็เลยพอไม่ได้ไข่ตีไข่แตกปุ๊บคราวนี้ก็เลยปล่อยจอยเลยไปยาวเลยคราวนี้ <laughs> เละเทะ
ครับผม
อืม แต่การครองบอลเนี่ยผมก็งงเหมือนกันนะแมนยูกลับมากกว่าห้าสิบแปดกับสี่สิบสอง
เออ เยอะ ใช่
อืม
ครับ
แล้วดูการต่อการส่งบอลดิแมนยูหกร้อยสิบอ่ะคริสตัลพาเลซแค่สี่ร้อยสามสิบเก้าผมก็บอกเฮ้ยจริงเหรอ ดูในเกมเหมือนเหมือนพาเลซบุกเยอะกว่าแบบ
เพราะ
อาจจะเป็นด้วยความที่แมนยูจังหวะขึ้นบอลอ่ะเคาะบอลค่อนข้างเยอะเออในในมุมผมนะ
ครับ
คือจากโอนาน่าเนี่ยเซตกันอยู่ตรงนั้นอะคาเซมิโลอีแวนดาโลวันบิซาก้าส่งกันไปส่งกันมา
อืม
เออเพราะมันนับทุกจังหวัดใช่ไหมล่ะมันก็เลยแบบเออก็อาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย แมนยูความแม่นยำ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะแม่นยำในแดนหลังส่งไปส่งกันมา <laughs> ข้างหน้าไม่ได้บอลเลยฮอยลุนนี่วิ่งฟรีหลายลูกมาก
ครับผม
อืม พาเลซก็ฟาวเยอะกว่า สิบสองต่อแปด ใบเหลืองเท่ากันครับคนละหนึ่งใบพาเลซล้ำหน้าสองแมนยูหนึ่งเตะมุมนี่พาเลซข้างเดียวเลยหกต่อสอง
โอ้ครับ
อืมก็สถิติก็จะเห็นได้ชัดโดยเฉพาะการทำประตูแปลว่า เท่าที่ดูเนี่ยจะดูจากสถิติถ้าดูในเกมจะรู้เลยว่าพาเลซโต้กลับได้ค่อนข้างดี เออคือครองบอลอาจจะแบบคือเรียกว่าครองบอลน้อยแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเขาแบบคมอ่ะเออว่าง่ายๆทั้งโอลิเซ่เอเซ่มาเตต้าตั้งแต่เกมนิวคาสเซิลแล้วใช่ไหมข้าวโพด
เนี่ยวันนี้แบบโอ้โห สุดยอด
อืม
แข็งแกร่ง
บอลเร็วมากอ่ะเออครับผม
ครับ
สามสามคนนี้นี่ไม่รู้ปีหน้าจะอยู่กับพาเลซหรือเปล่าซัมเมอร์เนี่ย
โอ้ยอยากได้ขึ้นมาเลยครับ
เออเพราะว่าตอนนี้แมนยูอ่ะกับแมนยูก็มีข่าวกับโอลิเซ่แล้วเขาบอกว่าค่าตัวล่าสุดก็ขึ้นไปหกสิบล้านปอนด์แล้วจากไม่กี่จากสามสิบหรือสี่สิบอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ขึ้นไปหกสิบแล้วแหม เมื่อคืนยิงโชว์เอนีออสซะด้วยยิงโชว์สองลูกเลย <laughs> ก็ต้องมารอดู
ครับ
ครับผมอ่ะ เกมนี้ครับ ผมให้แบบเต็มที่เลยอีริกเทนฮากสี่คะแนน
อืม
<laughs> ไม่รู้จะให้ยังไงแล้วมันมันมันเละแบบไม่รู้จะเละยังไงอ่ะคือแฟนคือผมปกติผมก็ไม่ค่อยบ่นเทนฮากนะก็เข้าใจเขาอะไรเงี้ยแต่เกมนี้มันไม่ไหวจริงๆอ่ะอืม
ครับ ครับ
โอนาน่าอ่ะผมให้หกคะแนนเป็น man of the match ไปเลยเพราะไม่รู้จะให้ใครจริงๆเขาโพดคือแบบดูแล้วแบบโอ้
อืม โอ้ยงานหนัก
ทั้งสนามคือแบบ เออโอนาน่าถ้าไม่ช่วยเซฟหลายลูกนะผมว่าเกินสี่อ่ะอะ ก็เลยให้โอนาน่าหกคะแนนเป็น Man of the Match ไปเลย
ครับ
แผงหลังก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ดาโลกับวันบิสก้าสองแบ็คผมให้ห้าเท่ากัน คู่เซนเตอร์ก็รับไปเลย
อืม
อีแวนกับเซมิโลคนละสี่ <laughs> ไม่รู้ บอกโอ้
โอ้
เละจริงๆ ช้าทั้งคู่อ่ะ แล้วคาเซมิโร่เกมนี้พลาดสองด้วย จริงๆ จริงๆให้ต่ำกว่าสี่ยังได้เลยคาเซมิโร่เนี่ย
เออ
อืม
อืม
กองกลางกับไมนูน่าจะดีสุดแล้วแหละ ห้าคะแนน อีลิกเซนกับเมาส์พอกัน
เออ
สี่แทบไม่ได้บอลเลย
ครับ
ข้างหน้าครับ กานาโช แอนโทนี
อืม
ฮอยลุน อ่า คนละห้าคะแนน จริงๆ เออ โทษทีครับ อันนี้ลืมลบรูปฟุตบอลออก จริงๆ แอนโทนีไม่ได้ยิงนะเกมนี้ อันนี้เป็นเกมที่แล้ว
อ๋อ อืม
เออ ก็ห้าคะแนนเท่ากัน สรุปโอนาน่าเล่นดีสุด แต่ถ้าไปดูจากรายชื่อสำรองแมนยูก็จะเห็นนะ เออ บางทีแบบพอดู เราก็พอเข้าใจเทนฮาก แต่ก็ไม่เข้าใจในเกมที่ลงไปเล่นเลยอย่างเงี้ย ชื่อสำรองดูดิข้าวโพด เป็นผู้รักษาประตูสองคนน่ะ บายินเดียกับฮีตันน่ะ
ครับ
คือมันไม่มีนักเตะชุดใหญ่แล้วอะ
ไม่เหลือ
นักเตะชุดใหญ่เหลือแค่นั่นน่ะ อัมราบัตกับอามัดเดียโลสองคนน่ะ
ครับผม
อืม ที่ที่เปลี่ยนลงมาด้วย นอกนั้นก็คือเนี่ยครับ เป็นโคลีเยอร์ อาร์มาร์โอกุนเนเย่ แจ็คสัน วิทลี่ ดาวรุ่งหมดเลย คือไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือทีมชุดใหญ่แล้วอะ ซึ่งผมว่าซัมเมอร์เนี้ยน่าจะมีการปฏิรูปโดยเฉพาะทีมแพทย์อะ ผมว่า ผมว่ามีแน่ๆ มันไม่น่าเชื่อว่าแบบ คิดดูดิ โอ้โห แม็กควายเล่นมาเกือบทุกนัดอยู่ดีๆเจ็บ บูโน่นี่ไม่เคยพลาดเลย ก็เจ็บอีก อื้อหือ
ครับ
ครับผม อ่ะ เกมนี้เอาไปเลย โอนาน่า ไม่รู้จะให้ใครละ
อืม
<laughs> Man of the Match
ครับ
ครับผม ตารางคะแนนครับโพด
อ่า
ไปแล้ว แมนยู
ครับ
จากอันดับหกหนีเขามาอยู่เยอะเยอะ หลังๆนี่หลุดเอาหลุดเอา
เชลซี
นิวคาสเซิลเลยขึ้นไปที่หกแทนละ เออ เป็นห้าสิบหก แต่เชลซีมาแล้วอ่ะ
ครับ
แต้มเท่าแมนยูที่ห้าสิบสี่อ่ะ แล้วลูกได้เสียต่างกันเยอะด้วย เชลซีบวกสิบเอ็ด แมนยูลบสามอ่ะ
ยูไนเต็ด
อืม ต่อให้ก็คือตอนนี้สามสิบห้านัดเท่ากันใช่ไหมครับ เหลืออีกสามนัด
ครับ
คือถ้าแมนยูกับเชลซีผลออกเหมือนกันหมด เชลซีก็ได้ที่เจ็ดนะ ซึ่งพื้นที่ยุโรปอยู่แค่อันดับเจ็ด
ครับ
แมนยูก็จะหลุดแปดก็คือหลุดเลย ไม่ได้อะไรเลย ก็ก็เหลือ choice เดียวคือแมนยูต้องเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพ ต้องไปโค่นแมนซิตี้ให้ได้ถึงได้ไปยูโรปาลีก
โอเค ครับสู้ๆครับ
เออ เออ ตอนนี้นิวคาสเซิลก็เลยพื้นที่ยูโรป้าเริ่มใกล้เคียงขึ้นละ เพราะว่าจี้สเปอร์ละหกสิบกับห้า
ครับ
อืม เพราะว่าสเปอร์เองก็ไปพลาดแพ้ ลิเวอร์พูลเนาะสี่สอง
ครับ
อืม เฮ้ย โอ้เป็นไงสุดสัปดาห์นี้ระทึกใจมาก
โหครับผม
เออ
ยิงเยอะมากเลย
เออมีเออลืมไปมีอะไรนะครับ
สัปดาห์นี้จะยิงยิงกันเยอะมากแบบสี่ลูกแบบ
ใช่ใช่
เยอะ
ใช่หลายคู่เลยเนาะเออแล้วก็มีข่าวล่าสุดเมื่อกี้ว่าจะอัปเดตลืมเลยเดวิดมอยส์ก็ออกจากเวสต์แฮมละออกซัมเมอร์นี้
ใช่ ใช่ใช่
อืม แล้วก็จะเป็นอะไรนะจูเลียนโลโปเตกีจะเข้ามาคุมทีมแทน
ครับ
อืม โอเคครับอ่า อี พี นี้คุยเล่นหลังเกมครับผม
เอ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้แฟนแมนยู นอนไม่หลับแล้ว <laughs> โอเคครับผม
ครับโอเคสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ